โอเคนะครับ ก่อนจะไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอ หนึ่งพันห้าร้อย ไลค์ขึ้นไปด้วยแล้วกัน ใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมกดแชร์ด้วยขอนะคุณผู้ชมครับ โอเค ใครพร้อมแล้วก็ let's go ทุกคนครับ ทุกคนเนี่ยกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่ไหม ผมขอแนะนำนะครับผมร้านคิตตันช็อปเนี่ยนะครับร้านบริการดีนะครับผมตอบไวแถมส่งของไวมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมนะคนดูมีบริการนะครับผมเติม Robux ไอ ดี pass rate โคตรคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับผมและร้านเขาเนี่ยนะผมรับกดผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับเช่น map Blox Fruits แล้วก็ King Legacy เนี่ยครับผมหรือว่าสามารถนะครับผมกด game pass ได้ด้วยเช่นกันนะครับรับกดเพชรนะครับผม map All Star ด้วยเช่นกัน รับกดผล map Last Piece ด้วย หรือว่าบริการฟาร์ม map ต่างๆ ก็มีเช่นกันนะครับผมคนดูก็ใครอยากจะทำการซื้อนะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปใช้บริการกันด้วยนะครับคนดู เฮ้ยในที่สุดก็กลับมา King Legacy ลงเกือบทุกคลิปก็กลับมาเกือบทุกคลิปอะนะ บอกเลย โอเค คุณผู้ชมครับผมตอนนี้เรามาอยู่ในเกาะทรายนะครับ วันนี้เนี่ยผมทำการมาตามล่านกอีแก้วนะครับผมคุณผู้ชม นกแม่มือไอ้ขี้แก้วโอเคครับผมนะคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยอยู่ผมเหมือนเดิมเลย KINGNONKD เนี่ยนะครับผมนะโอเค ซึ่งในวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าผมเนี่ยได้เจอผู้หญิงคนหนึ่งนะครับผมที่ชื่อว่าเฟรมนะเขาก็จะทำการมาเดินเกาะเอา
เดี๋ยว ใช่เปล่าพี่ ผู้หญิงแน่ใจเปล่า
เอาผู้ผู้ชายครับ
อ๋อใช่ครับ
โอเคครับผมและเองมาเองน่ะ
เออนี่ไงหลังพี่อะ
ไหนวะอ๋อโอเคไม่ได้เข้าปาร์ตี้กูงงเลย
<chuckles>
โอเคนะครับวันนี้เรามาอยู่กับน้องเฟมี่นะครับผมชื่อช่องอะไรนะ
แฟเมอร์ครับ
อ๋อชื่อเฟเมอร์นะครับผมก็อยู่กับน้องเฟรมเนี่ยนะครับผมอ่าวันนี้เนี่ยเราทำการมาล่าเจ้าทะเล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมก็เป็นชื่อคอนเทนต์โง่ๆเฉยๆอะคุณผู้ชมเออใครจะด่าก็ด่าเลยซึ่งกูด่าเหมือนกันแต่กูทำนะครับโทษทีโอเคนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เรามาลุยกล่องนะน้องชาย
ได้ครับพี่
นะครับแล้วก็ผมจะใช้ผลเยอะๆด้วยแต่ว่าคลิปนี้ผมจะใช้อาฟินิกด้วยนะครับผมแล้วก็อุกกาบาตเนาะโอเคครับผมไปเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าแต่ก่อนลุยเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ subscribe ไลค์แชร์ด้วยคลิปนี้ขอ หนึ่งพันห้าร้อย ไลค์เหมือนเดิมเช่นเคยใครยังไม่ได้กดตามผมอย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะเด็กๆโอเคใครพร้อมแล้วก็ let's go โอเคครับผมมามาแล้วครับคุณผู้ชมตัวแรกเกิดแล้วยี่สิบสี่ชั่วโมงในวันนี้ลุยกับน้องเฟรมนะฮะโอเคน้องเฟรมเกิดแล้วเนาะ
ใช่พี่
น้องเฟรมอยู่ไหนวะ
อยู่หลังพี่เนี่ย เอาอีกรหัสมา
โอ้ย ไหนอะตัวไหนวะ
นี่ไง
ไหนวะน่ะ
อ่าเบคอนเนี่ยใช่ครับ
อ๋อเนี่ยเหรออ๋อเบคอน ฮะตัว C C เนี่ย
เนี่ย
copper เนี่ยนะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่อ๋อ
อ่า ชุดนอนครับ
อ๋อโอเค
อ่า
เยสซื้อรหัสใหม่หรอหรือไงเนี่ย
ไม่ใช่มีหลายนะ
โอเคครับมาเดี๋ยวครั้งแรกตัวแรกเนี่ยผมจะใช้เป็นด้านของอันนี้ละกันนะครับคุณผู้ชมอ่าผลแรงโน้มถ่วงเนาะเพราะว่าผมชอบนะครับไม่มีอะไรมากเลยผมชอบอย่างเดียวนะครับผมก็เจ้าเลเกิดตรงไหนนะน้องเฟรมประมาณหลังๆเลยมั้ยหาอยู่
น่าจะใช่
อ่าเจอแล้วเจอแล้วผมเจอแล้วตรงนู้นนะครับถือว่าไกลนะเนี่ยให้ลายเต็มกันเนาะโอเคลุยคุณผู้ชมครับเราต้องลุ้นกันเลยว่าวันนี้เนี่ยผมนะครับจะได้กล่องอะไรบ้างนะครับผมวันนี้เรามาเรามากับน้องเฟรมไงอ่าโอเคครับผมก็ไปตามน้องเฟรมได้ที่ช่องเลยนะ
เฟเมอร์ครับ
โอเคครับผมน่ารักมากเลยครับอุ้ยไม่ใช่แล้วครับคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราทำการตัดไปตอนที่ผมเนี่ยเจอเจ้าเลดีกว่านะครับผมคุณผู้ชมโอเคผมถึงแล้วครับเกาะ
เฮ้ย
Island Spirit โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นนะครับว่าผมจะได้กล่องอะไรบ้างคุณผู้ชมคิดว่าเจอกล่องอะไรคอมเมนต์มานะครับบอกเลยว่าแบบเจอแต่อะไรก็ไม่รู้นะครับผมคิดว่าถ้าเกิดว่าอัปเดตในครั้งหน้าเนี่ยถ้าเกิดนะเกาะเจ้าเลใหญ่ขึ้นเนี่ยผมว่าสวยเลยอ่าน้องเฟรมคิดคิดยังไงกับพี่ไหม
อืมมันเล็กไปนะ
เฮ้ยแต่ว่ามันอาจจะตรงคอนเซปต์เขาก็ได้แต่ว่าสำหรับผมมาความคิดของผมนะผมชอบแบบให้มันเกาะมันใหญ่ๆอ่ะเออดูมันดูเวอร์เนาะเอาง่ายๆเลยนะครับมันจะดูเวอร์แล้วก็สวยงามดีนะครับถ้าเกิดเกาะใหญ่นะ
อ่าอ่า
ผมชอบโอเคอันนี้ใครคิดเห็นเหมือนผมก็คอมเมนต์ได้นะครับแต่ผมชอบเกาะใหญ่ๆนะครับผมใหญ่แล้วก็มี monster อะไรเงี้ยเอออุ้ยยากยากเกินไปหรือเปล่า
แค่เจ้าก็พอแล้วเชื่อผม
จะ คือเจ้าก็พอแล้วเหรอโอเคก็คือว่าถ้าเกิดว่ามีเจ้าใช่ไหมเราตีเจ้าเสร็จแล้วก็ไปตี
อืม
monster อีกเนี่ยผมว่ามันน่าสนุกกว่านี้นะครับคุณผู้ชมอ่าแล้วก็เลือดแบบเลือดเจ้าสักประมาณ ห้าเอ็ม พออะไรเงี้ยคุณผู้ชมเออลดหน่อยประมาณนี้นะครับผมคิดอย่างนั้นนะสำหรับตัวผมอะเนาะคุณผู้ชมผมชอบมากอุ้ยไม่ถึงโอเควันนี้เราตีสักประมาณห้าตัว up ขึ้นไปเลยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงผมจะทำให้มันเยอะกว่านะครับผมเออนั่นแหละนะก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้ความหมายของผมก็คือหนึ่งวันผมทำไรนะครับผมนะคุณผู้ชมครับผมก็หนึ่งวันผมก็มาเล่น Blox Fruits เออไม่ใช่ดิ King Legacy ก็ King Legacy อัดแค่ King Legacy นี่แหละนะครับผมคุณผู้ชมประมาณนี้เนาะภายในหนึ่งวันเนี่ยผมเล่นอะไรบ้างผมเล่นเนี่ยอาจจะไม่ถึงครับผมยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยนะครับแต่ผมหมายความว่าหนึ่งวันเนี่ยผมเล่นอะไรไปบ้างนะครับผมก็มาตีเจ้าเลนเองนะครับนั้นภายในหนึ่งวันผมก็ตีประมาณห้าตัวนะครับโอเคเราลุยกันเลยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมทำการตัดไปตอนที่อ่าเลือดเหลือประมาณหนึ่งล้านแล้วกันเนาะตายรอบแรกนะครับบอกเลยว่าเจ็บใจซะเหลือเกินนะครับผมพลาดท่าให้เจ้าเลซะแล้วนะครับสำหรับผลนี้ มีคนเดินเรือมาด้วยนะครับต้องงงว่าทำไมแบบพี่กลืนน้ำลายบ่อยจังพี่อ้นครับอืมกินขนมอยู่ครับผมอ่ามาแล้วครับเลือดเหลือสี่แสนแบบชิลๆไม่ต้องทำอะไรมากครับกด skill ไปให้ผมไม่มีอะไรมากชิลไงคุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องอะไรมากเนาะโอเคเกิดตรงนี้กันหรอปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่นิดเดียวตายครับผม easy ฮะเกิดไปเป้ากอดอกอะครับผมแบบหันหลังแล้วกอดอกอะเมื่อกี้อืมโอเคครับผมมาถึงแล้วโอ้
โอ้โคตรเกลือ
กูไม่อยากจะพูดเลยอะฮะน้องอะไรนะ
เกลือสัตว์เลยครับพี่
โอ้โห เหมือนด่ากูเลยนะคำว่าเกลือ <laughs> แบบอยู่กับเฮียอ้นเกลือ <laughs> โอเคคุณผู้ชมครับผมกล่องแรกเราเจอเป็นกล่องกระจอกที่สุดในโลกนั่นเองนะครับโอ้โหอย่างใกล้เลยครับผมนะเบื่อมากเลยฮะเหมือนคลิปที่แล้วเลยฮะโอเคคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปทำการไปลุยตัวที่สองกันดีกว่านะครับน้องเฟรมโอเคไหม Let's go
ได้เลยครับ
เอาละน้องเฟรมตัวที่สองใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับ
เสียงพี่ดังป่ะเนี่ย
ฮะอะไรนะพี่
เสียงแบบดังแบบ boost ไหมเสียง boost ไหม
เอ่อ ไม่บูตนะ
แตกเลยโอเคนึกว่า boost อ่าเกิดตรงไหนอ่ะฝั่งนู้นใช่ไหมน่าจะเป็นหลังกรอบมิกมัมนะครับตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยเอ้ยพี่ขอเปลี่ยนผลได้ไหมขอใช้ฟีนิกซ์เลยละกันแล้วน้องฟิล์มใช้อะไรอะตอนเนี้ย
ใช่ๆ แมกมาครับ
แมกมาโอเครีเหรอ
ดีนะ
แรงหรือยังไง
มันแรง มันแรง Heat มันเยอะครับ
หรอ
ใช
เฮ้ยผม่เพิ่งรู้นะเนี่ยคุณผู้ชมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอเคแต่ก็ผลที่ยอดนิยมที่สุดในตอนนี้ก็น่าเป็นฟีนิกซ์แล้วก็มังกรนะเพราะว่ามันบินได้ไงเออโอเคนะครับคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราทำการลุยกันดีกว่านะครับผมเจ้าทะเลนะครับเดี๋ยวผมจะทำการสอน trick ด้วยสำหรับคนที่อามีผลบินแต่ก็ไม่บินตลอดแบบเนี้ยเออมันมันทำได้ครับถ้าเกิดว่าใช้ Black Red นะครับจริงๆมันก็มี trick ของแต่ละแต่ละคนแต่ผมทำการสอน trick ของผมแล้วกันนะครับอันนี้ผมก็ก๊อป trick ของคนอื่นมาอีกทีหนึ่งนะเออก็คือเป็นคลิป bug นั่นแหละนะครับผมโอเคลุยน่าเป็นตัวสีอะไรก็ไม่รู้นะโอเคถึงแล้วคุณผู้ชมครับผมได้ข่าวว่าเจ้าทะเลตัวสีเขียวใช่ไหมครับน้องเฟรม
ใช่ครับ
โอเคตัวที่สองก็เจอสีเขียวนะครับผมเนี่ยอ่าฮ่าฮ่าซีคิงนะซีคิงนะเดี๋ยวกูจัดให้โอเคคุณผู้ชมบอกเลยว่าฟีนิกซ์นี้เป็นผลที่อ่าสำหรับผมนะเป็นผลที่ดีมากๆนะครับผมผลหนึ่งเลยเพราะว่าใช้ combo กับพวกเคียวอะไรอย่างเงี้ยได้อ่าโอเคเนี่ยคือไอ้ Black Red เนี่ยทำไมถึงเอามาด้วยใช่ไหมคุณผู้ชมเพราะว่านะครับผมเดี๋ยวผมอุ้ยอุ้ยแป๊บแป๊บตายไปเนี่ยผมตายไปเนี่ยผมตายไปเนี่ย
เฮ้ย ทำไมหน้าจอ เฮ้ย
พี่ตายไปเนี่ย
เฮ้ย
ตายไปเนี่ยน้องชาย
เฮ้ย สึนามิพี่
โอเคออกไปก่อนเมื่อกี้เกือบตายคุณผู้ชมติด bug นะครับเมื่อกี้ผิดพลาดนิดหน่อยนะครับไอ้ Black Red เนี่ยนะครับผมเอาไว้ใช้หนีนะครับผมหรือว่าทำการหลบหนีเอาง่ายๆเลยโกงมากนะครับอ่ะเดี๋ยวใช้ดูนะปุ๊บแบบเนี้ยแล้วก็ปุ๊บปุ๊บแล้วก็โยกขึ้นข้างบนอย่างเงี้ยเออมันเลยมันเลยดูโกงนะคุณผู้ชมอุ้ยจะตายอีกแล้วนี่ไงขอหน่อยแล้วกันนะพี่ตายน้องชายพี่ตายพี่ตายพี่ตายแน่ๆเลยพี่รู้อนาคตของตัวเองละฮิวก็น่าจะไม่ทันนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวก็โดน
ผมก็ตาย
damage อีกโอเคขอไปไกลหน่อยโอเคใช้ Black Red เลยนะครับมันช้าโอเค Black Red เนี่ยมันคือแบบมันดีนะครับผมน้องเฟรมได้ใช้ไหมหรือไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้ใช้ ใช้ไอ้โรบอต
อ๋อ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับคุณผู้ชมจะใช้อาการฮิวนะครับผมหรือว่าจะใช้เป็นการหลบหนีใช้ skill นะครับผมแต่ส่วนมากตอนนี้ผมมาอยากทำผลตื่นสั่นนั่นเองนะครับสั่นตื่นนั่นแหละนะครับมันโกงมากถ้าเกิดว่าใช้คู่กับ Black Red เนี่ยนะครับผมโอเคคือโกงจริงๆนะคุณผู้ชมอ่าโอเคนี่ใช้ไปเลยครับอ่าเซิร์ฟนี้ไม่มีโปรเนาะไม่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 เจอโปรนะครับเมื่อเซิร์ฟที่แล้วก็เจอโปรนะครับเจอโปรบ่อยมากนะครับผมคุณผู้ชมด้านของเกมนี้สิงเจ้าทะเลทีเดียวมัวน้องเฟรมไม่มีอะไรพูดเลยเหรอเฮ้ย
<chuckles> กำลังไปเมื่อกี้ตาย
เมื่อกี้เลยครับ อ๋อตายเหรอครับไอคิดว่ากล่องอะไรเนี่ยยังเจอกล่องอะไรเนี่ยกล่องตัวเนี้ย
ใช่ เอ้ยต้อง tier สอง tier สามแล้ว
ขอใช้แค่สองก็พอละตอนเนี้ยคือช่วงนี้เกลือมากเลยครับคุณผู้ชมเกลือจริงๆนะลองไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับเด็กๆก็อย่าลืมไปดูด้วยนะครับผมโอเค
อืม
สุดยอดมากเลยตีแล้วละกันเนี่ยเออคือสุดมากนะครับผม ตีเจ้าเลมก็สนุกหน่อยอีกอย่างหนึ่งเนาะเพราะว่ามันใกล้จะฮาโลวีนละแล้วก็มาตีรออะไรเงี้ยได้นะครับก็ไม่รู้ว่าจะมีผลผีหรือเปล่าเองว่ามีไหมเฟรม
ต้องมีบ้างแหละแบบฮาโลวีนเนี่ยผี
เออ อาจจะมีผลผีเข้ามาอะไรเงี้ยนะครับคุณผู้ชมเออไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ก็อาวุธมาแน่นอนนะผมอาวุธฮาโลวีนสุดยอดผมจะเอาให้ได้นะครับแล้วก็จะเอามารีวิวให้นั้นๆนะครับหรือว่าใครเจอก่อนก็เอามาให้พี่รีวิวได้นะฮะสุดหล่อโอเค เอาเลยละกันโอเคคุณผู้ชมผมการตัดไปก่อนแล้วกันเนาะตอนที่มันตายนั่นเองนะครับโอเค มาตายนะครับคุณผู้ชมบรุม นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเลือดเหลือนิดเดียวเองห้าแสนนะครับโอเค ช่วงนี้ไม่ได้ค่อยอัดคลิปไอ้พึกนะครับเวลาไม่ตรงกันนะคุณผู้ชมอาจจะแบบไม่มาคลิปนี้อาจจะไม่ได้โผล่เลยพึกอะเดี๋ยวรอมันว่างๆก่อนนะครับหนึ่งร้อยวันก็ไปดูกันได้เนาะคลิปที่แล้วลงไปแล้วนะครับผมไปดูกันได้หนึ่งร้อยวันนะครับผมสำหรับ King Legacy อ่าโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นผู้หญิงนะครับชื่อช่องเขาชื่ออะไรไม่รู้อะ เขาชวนผมอัดนั่นเองนะครับชื่ออะไรไม่รู้ไอ้ชื่ออะไรไม่รู้นะครับผมเออนั่นแหละอ่าคือว่าไม่กี่กูเลยนะครับผม <laughs> อ่าคือแบบว่ามันเป็นเหมือนกับเพื่อนหรือเปล่าเพื่อนของพี่ซีนี่นะครับผมนะเป็นเพื่อนของพี่ซีมิสเตอร์ซีรอสนั่นเองเนาะมาขอผม feat นะครับผมอืมก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวแฟนกูมาดูเดี๋ยวกูกูเกมนะครับคุณผู้ชมโอเคตายละขอดูหน่อยซิของกินดีๆสีอะไรเอ่ยน้องเฟรมคิดว่าได้อะไรอยากเกลือขอร้องอะเกลืออะไรคลิปแล้ว
อะไรพี่อยู่ดีเงียบ
กูเห็นหัวกะโหลกหลายวันแล้วนะเมื่อไหร่มันจะเจอแบบว่าไดโนเสาร์สีทองอ่ะ อย่างจืดเลยคุณผู้ชมโอเคนะครับสำหรับตัวนี้เราเกลืออีกเหมือนเดิมนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปลุยตัวต่อไปกันนะครับผมว่าตัวอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลย let's go
เฮ้ยเปิดไมค์ไม่ได้
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
ไม่ปิดไมค์ไว้
อะไรนะปิดไมค์ไว้อะไร
เออใช่ค่ะขอโทษ
อ๋อ <laughs> ผมไปไม่ได้คืออะไรเมื่อกี้เองพูดอ่ะฮะ
ไม่ไม่ใช่ผมบอกว่าเปิดไมค์ไม่ได้
อ๋อโอเคครับสุดสางพี่เอ้ยไม่ใช่ <laughs> สุดหล่อ นะครับผมก็ไปติดตามช่องน้องเขาได้นั่นเองนะครับโอเคก็ตอนนี้คือเองทำ Roblox แล้วใช่ปะ
ใช่ครับ
เมื่อก่อนทำไมครับกลับมา Roblox อะครับอืมก็แบบว่ามามามาพอเพียเปล่า เฮ้ย
ขับขับ
เฮ้ย โอเคครับกอดกอดพี่ไปแน่นๆนะโอเคไปเดี๋ยวเราลุยเลยละกันนะครับคุณผู้ชมว่าตัวนี้เนี่ยผมจะเกลือหรือไม่เกลือใครคิดว่าเกลือก็คอมเมนต์ด้วยสำหรับผมเองอยากได้กล่องทองมากๆเลยนะครับผมโอเคไหมเป็นได้ปะเนี่ย
ขับ โอเค ต้องได้
ต้องได้สิครับรออะไรเลยครับผมใช่ไหมนะเอออย่าลืมกดไลค์เยอะด้วยนะครับใครยังไม่กดตามอย่าลืมกดติดตามเพราะว่า
อืม ได้ครับ
สามแสน sub นะครับผมผมจะแจกอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมผมจะแจกไมค์เก่าผมเองนะครับใครอยากได้เพียงแค่กดไลค์ subscribe ไลค์แชร์คอมเมนต์ด้วยว่าชอบไหมซีรีส์แบบนี้โอเค ลุยเลยครับคุณผู้ชมครับมาถึงแล้วคุณผู้ชมน้องเฟรมอยู่ไหนเนี่ย
กำลังขับเรือไปเลยครับ
โอเคน้องเฟรมขับเรือนะครับเอ้าเดี๋ยวนะเจ้าเรืออยู่ไหนเนี่ยเอ้ยโอ้โหโผล่มาไม่ให้สู้ไม่เสียงเลยสีส้มนะครับผมคุณผู้ชมตัวนี้สีส้มอีกแล้วหรอแก โอเคครับผมลุยเลยครับเจ้าเลสีส้มนะครับผมปุ๊บอ่าโอเคตีได้ไหมพี่พี่พี่ยืนอยู่ได้ไหมเอ้ย
เวียนเวียนต้องเอานี่
ยืนได้เหรอ
เอ๊ย ทำไมผมได้ฮิต อ๋อ ได้ครับได้ๆตรงนี้ได้
ยืนได้ยืนได้ยืนได้เออ
ค่ะ
โอเคคือแบบผลแมกมาก็ถือว่าโหดใช่ไหมน้องเฟรม
โหดนะ ฮีตเยอะ
ใช่ครับเดี๋ยวผมจะลองใช้ดูแล้วกันในคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ผมขอใช้ฟรีนิกก่อนละกันนะครับอันนี้ตัวที่สามของเรานะน้องเฟรมสำหรับวันนี้
ใช่ครับ
นะครับเราจะตีทั้งหมดประมาณห้าตัวขึ้นไปนะครับน่าจะได้แค่ห้าตัวหรือเปล่าไม่ก็หกตัวเนาะน้องเฟรมหกตัวไม่ไหวไหมไหวนะ
ไหว
ชิวๆเนาะ
ชิลเลย
ชิวๆไปนะครับผมก็มันนานนะคุณผู้ชมทำเกือบทั้งวันนะครับคลิปแบบเนี้ยจริงๆผมไม่ได้โม้เลยเพราะว่าเราต้องรอเจ้าเกิดเนาะบางบางเซิร์ฟก็โชคดีนะครับเกิดเร็วบางเซิร์ฟก็นานมากนะครับประมาณนั้นเลยนะครับผมโอเคตีไปครับผมอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราตัดไปก่อนแล้วกันตัดภาพไปประมาณตอนครึ่งหลอดแล้วกันเนาะคุณผู้ชมเพราะว่าคนมาน้อยมากน้องฟิล์มนี่น้อยน้อยมากจริงๆนะเนี่ยเหมือนเขาไม่สนใจกับการตีเจ้าเลยเหรอ
เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้นะ
เออเราบอกเขา เราบอกเขาไหมอะน้องเฟรม
ได้
เราบอกเขาไหมอะโอ้น่ากลัวมากกูจะตายคุณผู้ชม ไปแล้วจิ้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย ตายจะตายแล้วหรือครับเจ้าทะเลสุดสวยน้องเฟรมไอ้คิดว่าได้กล่องอะไรเนี่ย
ผมเอ่อ ประมาณว่า
ผมซื้ออะไร
สอง ไม่ก็ สาม มั้ง ระดับนี้แล้ว
เออขอสามเหอะลูกพี่ครับ
<chuckles>
เล่นทั้งวันทั้งคืนเจอแต่กล่องกากๆนะครับผมคุณผู้ชมอย่างท่อเลยครับโอเคนิดเดียวเหลือแค่ห้าแสนนะครับเดี๋ยวผมจัดให้เดี๋ยวผมจัดให้ต้องห่วงเดี๋ยวผมจัดให้อ๋อ นี่ไงทุ่มหนึ่งทีไงก็กลับล่างไงใช้เคียวไงเออ เออเออจีจีครับผมเรียบร้อยระวังตายครับจังหวะนี้ลุยลุยเฮ้ยอีกแล้วโอ้โห โอ้คุณผู้ชม โอ้ผมนี่อย่างท้อเลยคุณผู้ชมผมเจอแต่อะไรวะเนี่ยทุกวัน โอเคคุณผู้ชมครับไปเดี๋ยวเราไปลุยตัวต่อไปดีกว่านะครับตัวนี้ได้เกลืออีกแล้วทำไมผมได้เกลือบ่อยจังวะเฮ้ยบางทีมันก็เหนื่อยบางทีก็ท้อไม่รู้ว่ามันเอาใจเศร้าทำไมอ่ะคุณผู้ชมงง โอ้โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปลุยตัวต่อไปดีกว่าขอบคุณน้องๆมากๆนะครับที่ช่วยพี่ <laughs> โอเคป่ะลุยต่อเอาล่ะคุณผู้ชมครับผมตัวที่สี่รอโคตรนานหนึ่งชั่วโมงนะครับกูคิดว่าวันนี้เนี่ยน่าจะได้ประมาณห้าตัวนะคุณผู้ชมครับอันนี้ตัวที่สี่เนาะก็มันมันจะเย็นแล้วเนาะน้องชายเนาะเราอัดกันตั้งแต่เที่ยงแล้วมันนานมากนะครับคุณผู้ชมใครบอกพี่ครับผมทำแป๊บเดียวเองนู่นนี่ดูตบปากให้โคตรนานคุณผู้ชมโอเคตัวสุดท้ายไม่ใช่ดิตัวที่สี่นะครับเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าโอจะเกลือหรือเปล่าคุณผู้ชมคอมเมนต์เลยผมเนี่ยเกลือมาเยอะมากนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะหาคนใหม่ๆมาเล่นด้วยยูทูบเบอร์อะไรเงี้ยเออผมจะดึงมาอัดเลยก็เขาดังอ่ะเอาง่ายๆเลยนะครับคุณผู้ชมซึ่งวันนี้ก็มากับน้องเฟรมละกันโอ้
ครับ
ยเกาะนี้อยู่ตรงไหนวะเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณตรงนู้นนะครับคุณผู้ชมครับตรงไหนวะเนี่ยอ๋ออยู่ลงอ๋ออยู่หลังเกาะนี่โอเคผมปาเดี๋ยวเราทำการลุยเลยดีกว่าตัดไปก่อนนะครับเพราะว่ามันอยู่ไกลเนาะโอเคคุณผู้ชมครับผมมาละอืมีคนว่าจอร์ดี้มาไหมจอร์ดี้มาจอร์ดี้ไม่มานะครับจอร์ดี้ไม่จะไปนะครับผมไม่ไหวไม่ไหวนะช่วงนี้พักเกิดพักเกินเขาบอกนะครับโอเคครับผมก็เดี๋ยวเราตีนะครับผมอันนี้ตัวสีดำเนาะน้องเฟรมมีลุ้นมีลุ้นนะครับมีลุ้นโอ้ยเดี๋ยวกูได้ลุ้นขอเฮ้อเกมเจอกล่องสีดำมานานแล้วนะตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะครับผมก็เลยแบบเหนื่อยเหนื่อยจริงๆนะครับไม่ใช่อะไรหรอกเหนื่อยมากนะครับผมโอ้โหแต่ละอย่างแต่ละวันโอเคเราตีตัวนี้นะครับเอ่อตัวนี้ผมขอทำการเร่ง
ครับ
speed นะคุณผู้ชมโอเคป่ะเดี๋ยวเราทำการเร่งเร่ง speed เลยเนาะน้องชายใช่ไหมลุย
ใช่ ได้ครับ
มาน้องเฟรมมันใกล้ตายแล้วน่านิดเดียว
ครับ กำลัง
ทำไมรู้สึกว่าเราเราสู้สองคนวะ
นั่นสิครับอา
ใช่ปะเออคุณผู้ชมเหมือนเพื่อนผมแม่งตีสองคนเว้ยกับไอ้มังกรเนี่ยเออประมาณเนี้ยเพิ่งตีเนี่ยเลือดเหลือนิดเดียวน้องเฟรมมาหน่อยดิ
กำลังไปครับค่อย
เอ้าใช่เหรอ
ๆไป ตาย
เอ้าใช่ละมันใกล้ตายนะเจ้าเลีย
กำลังไปครับ กำลังบิน
ด่วนๆเลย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 น้องด่วนๆเลยโอเคมาอู้ดูไดโนเสาร์ดิโอ้โหอุ้ยไดโนเสาร์แม่งโคตรสุดเลยคุณผู้ชมนั่นๆมาขึ้นไปนู่นละ
มาถึงพอดี
โอเคสวยงามสวยงามถึงอยู่ใช่ไหม
ถึงอยู่ครับ
โอเคเหลือเลือดห้าแสนนะครับคุณผู้ชมอีกนิดเดียวปึ๊บหนีก่อนโอเคลุยอีกดอกหนึ่ง คิว อี แล้วก็ V นี่ครับผม combo ได้ชิวๆนะครับคุณผู้ชมครับเวลาเราใกล้ตกเราก็ใช้แบ็คเลสครับแปลงร่างแค่เนี้ยเออการล่าเจ้ามันไม่ได้ยากนะครับสำหรับมามือใหม่เนาะเออเดี๋ยวเราทำคลิปไหมมือใหม่ควรล่าเจ้าต้องมีอะไรบ้างเอาไหม
ถามผมเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่
ได้
คุณผู้ชมเราคอมเมนต์มานะอยากรู้ไหมกล่องอะไรเฮ้ยกล่อง tier สองในที่สุด
ใช่เหรอ
ในที่สุดมันมาแล้วโอเค โอ้ยหาเออได้กล่องก็ดีแต่ได้เกลืออันนี้ก็ไม่เอานะครับคุณผู้ชมโอเคครับผมป่ะเดี๋ยวเราไปลุยตัวสุดท้ายกันดีกว่านะจ๊ะเด็กๆลุยเลยครับเอาละคุณผู้ชมครับผมก่อนจะไปล่าเจ้าครั้งสุดท้ายเราสุ่มผลไหมน้องชาย
ได้ครับ
สุ่มกันก่อนละกันนะครับเด็กๆโอเคเดี๋ยวเรามาทำการสุ่มผลก่อนโอเคอาจจะได้เกลือหรือเปล่าน้องเฟรม
โอ้โฮ เมื่อเช้านี่ สอง อะ
เฮ้ย
เออ สกัด สกัด
กลัว
ไง
กลัวกลัวกลัวได้ของเกลือสุ่มหน่อยละกันนะครับก่อนจะไปตีเนาะสักสองผลโอเคครับผมปะบินเลยครับจังหวะนี้ลุยสีอย่างนี้นะครับกูรู้เลยเป็นอะไรนะครับผมกล่องหัวมังกรแน่นอนครับโอเครู้สึกว่าเกาะเนี่ยจะอยู่ฝั่งนู้นนะน้องเฟรมเนาะ
ใช่ครับ
โอเคปะเดี๋ยวทำการตัดไปตอนที่ผมเนี่ยอยู่ถึงเกาะเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมลุยโอเคเจ้าเลตัวสีเขียวใช่ไหมน้องเฟรมเฟรมมี่
ใช่เลยครับฮะ
โอเคครับคิดถึงน้องเฟรมมากเลยนะจริงๆเนี่ยเราไม่ได้ทำคลิปกันมานานเนาะน้องเฟรมเนาะ
ครับ ใช่
ก็เด็กๆอาจจะจำไม่ได้นะครับผมนะตั้งนานละเออประมาณนั้นนะครับผมโอเค ก็เดี๋ยวตีตัวนี้นะครับเราต้องลุ้นด้วยว่ากล่องสีอีหยังนะครับผมตั้งแต่ผมได้เคียวมาผมก็ไม่ได้เจอกล่องสีทองอีกเลยนะครับฝากให้คิดนะครับผมก็คือแบบตั้งแต่ผมแบบได้เคียวมาก็ไม่เคยได้กล่องนะครับสีทองจริงๆนะครับโอเคอันนี้ก็เฮ้ยถือว่าเซิร์ฟนี้ช่วยกันนะเนี่ยช่วยกันสู้มากนะครับถือว่าดีมากนะครับผมโอเคตีไปครับคือช่วงนี้ผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีเว้ยคุณผู้ชมเดี๋ยวจะมีนะครับสุ่มผลให้ เอฟ ซี อะไรเงี้ยเดี๋ยวมีอยู่แน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับมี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 เดี๋ยวรอเลยครับผมอ่าคือเราเนี่ยอาจจะชอบ King Legacy ใช่ไหมแต่เราก็อยากไปเล่น Blox Fruits เนาะ
<chuckles>
เออแต่ว่าเดี๋ยวจะมีอัปเดตของ King Legacy ด้วยเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นว่า Blox Fruits เขาเนี่ย <coughs> จะอัปเดตหรือเปล่านะครับต้องดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าอาจจะมีอัปเดตด้วยนะครับ Blox Fruits นะเพราะเขาอาจจะแข่งกันก็เป็นได้นะครับโอ้ยอัปเดตฮาโลวีนอ่ะผมคิดว่ายอดของคนผู้เล่นเนี่ยน่าจะพุ่งนะครับสำหรับ King Legacy เพราะว่ามันเป็นเทศกาลด้วยเนาะกิจกรรมฮาโลวีนไงเนาะเราต้องมาตีกันผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่โลกหนึ่งนะครับไม่ก็โลกสองผมคิดว่าน่าอยู่โลกหนึ่งนะเพราะว่าอาจจะให้คนเล่นใหม่ตีด้วยอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับต้องดูกันอีกทีโอเคครับตรงนี้เดี๋ยวผมทำการตัดไปก่อนเนาะท่านผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวตีอาจจะไปมันจะนานเกินนะครับผม เอาล่ะคุณผู้ชมครับมันใกล้ตายแล้วคุณผู้ชมอีกนิดเดียวเออมาดิครับมาดิครับผมก็เสียงเปลี่ยนไปขออภัยด้วยจริงๆนะครับเพราะว่าอัดตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วและตอนนี้ตอนเย็นแล้วครับผมนะเออจะห้าโมงแล้วเนาะฟิล์ม
ใช่ครับ
เฟรมเฟรมเออฟิล์มอะไรวะโอเคน้องเฟรมนะครับโอเคตายแล้วใกล้ตายแล้วนิดเดียวโอเค
ใช่ ครับ
easy ไหนขอดูกล่องดิล่ามาทั้งวันเจอกล่องอะไรกล่องสุดท้ายขอดูหน่อยเปิดมาประตูวิเศษโดเรมอน กูอยากตายคุณผู้ชมแค่นั้นแหละอืมเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวเรามาลุยกับใครเดี๋ยวรอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับผมโอเคไหมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนน้องเฟรมเนาะเอ็ง
ครับผม
เอ็งเอ็งปิดคลิปดิ
อ่า อ่า ไม่ให้เตรียมใจหน่อยเหรอ?
เอาดิเอาดิปิดดิปิดดิ
อาๆ ๆ ๆ ขอคนละ หนึ่งไลก์ หนึ่งแชร์ ขอ หนึ่งพันห้าร้อย ไลก์ใช่ไหมพี่อ้น?
ใช่ครับผมใช่ครับ
โอเคก็ตามนั้นนะคะทุกคน กดให้ถึงด้วย งั้นก็สวัสดีครับทุกคน แค่นั้นแหละค่ะ
โอเคครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายครับผม
อืม
see you ครับ